สิริสวัสดิ์ครับ3 2 3นะครับเป็นปุณพัฒน์เอี่ยมบางครับ สุพรรณบุรีเจตสกีทีม และในอันดับ2ครับ วัชรชัย แล้วก็ตามมาด้วยนี่ครับอันดับ3ครับ ปุณพัฒน์เอี่ยมบางครับ ปุญญพัฒน์เอี่ยมบางนี่ก็จากสุพรรณบุรีเจตสกีทีม นี่ครับที่เห็นอยู่ครับเป็นอันดับ2และ3ครับ1 2 3ครับอันดับยังไม่เปลี่ยนแปลง1และ2ไป option line ใน3ไปลายนอกครับ ต้องมาดูว่าการแยก option ตรงนี้ครับจะทำให้ ปุญญพัฒน์แซงวัชรชัยได้หรือเปล่าครับ อันดับ1นี่ยังลอยลำอยู่นะครับฝั่งของนครินทร์แซ่อึ้ง นี่ครับอันดับ2ตอนนี้ครับ วัชรชัยสิริสวัสดิ์ โอ้โหยังเป็นวัชรชัยครับที่ยังรักษาอันดับ2ไว้ได้ครับ พยายามอาศัย option ไลน์นอกที่แรงกว่าขึ้นแซงยังทำให้สำเร็จครับปุญญพัฒน์ แต่ตอนนี้2และ3ครับระยะห่างกันไม่ถึง1ทุ่นแล้วนะครับ พยายามจะฉีกหนีให้ได้ครับวัชรชัย โอ้โหนี่ครับ จี้มาใกล้กว่าเดิมแล้วนะครับ จะสลัดหลุดหรือเปล่านะครับวัชรชัยที่โดน ปุญญพัฒน์นะครับ ไล่กดดันแบบไม่เลิก พยายามจะหาเหลี่ยมแซงนะครับแต่ว่าก็ต้องชมว่า วัชรชัยครับยังปิดลายได้ดีครับ ต้องมาดูครับตอนเข้า option เลยครับ อาจจะมี การชิงจังหวะเปลี่ยนระดับกันได้ครับ วัชรชัยยังไป ลายในครับ